ราคาโรงงานเลย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา FC นะครับผมมาเที่ยวงานประจำปีนะครับผม กับวัดปากบึงนะครับผม อยู่ที่เคหะร่มเกล้านะครับผม ลาดกระบังนะครับ ก็สำหรับงานนะ ก็จะมีจนถึงวันที่ 16 นะครับ กุมภาพันธ์ 2568 เลยนะครับผม เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพา FC เดินชมบรรยากาศในงานนะผม ว่าจะมีร้านค้าร้านขายอะไรมาขายบ้างนะทุกคน โอ้ นี่ก็จะเป็นนกกระทาหัน นกกระทาหัน นกกระทาย่างนะครับเนี่ย นกกระทาหันจากรังสิตนะครับ อื้อหือ
สั่งได้พี่
ได้เลยนะครับ โอ้ นกกระทาหัน ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
35 พี่
อ๋อ ตัวละ 35 บาทนะทุกคน
สามตัว 100
ก็สามตัว 100 ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับผม กินเล่นกินได้นะครับ เดี๋ยวต้องเดินชมก่อน อันนี้เป็นของนุ่มนิ่มของเด็กๆนะครับ
ไปดูก่อนได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นร้านแคบหมู
ลาบต้มยำค่ะพี่
แคบหมูกรอบนะครับ
เอาลาบนะคะ
มีลาบ อ๋อ เป็นแคบหมูแบบนี้เลย แคบหมู ชงพริกนะครับ ก็ปรุงเครื่องนะ
ถ้าเป็นกระปุกจะ 70 บาทค่ะพี่ ถ้าเป็นใหญ่ 100 ถุงเป็น 50 บาท
หอม หอม หอมเครื่องนะครับ ถ้าถุง ถุงละ 50 บาทนะครับ
อันนี้จะเป็นรสลาบ
หมูพริก หมูพริกรสลาบ หอมนะ
ต้มยำ อันนี้ลาบ ค่ะ ชิมดูก่อนได้นะคะ
หอมมากนะครับ บอกให้ชิมก่อน ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นร้านหมึกย่าง หมึกย่างไม้ละ 10 บาท อ๋อ หมึกย่าง หมึกย่างเป็นชิ้นเอ็นนะครับเนี่ย อ๋อ ย่างร้อนๆกัน มาเที่ยวงานกันได้นะทุกคน มาเดินได้ อันนี้ก็เป็นร้านเกาลัด เกาลัดนะครับผม เกาลัด เกาลัดญี่ปุ่น เกาลัดจีนนะครับ อ๋อ 120 120 อันนี้นี่ของเด็กๆชอบนะครับ ขนมตักแล้วนะครับผม ตักแล้วก็ชั่งขายนะ ขนมกรุบๆ ปีโป้กรอบ อันนี้ก็จะเป็นหมึกย่างนะทุกคน ร้านนี้ก็อีกหนึ่งร้านหมึกย่าง หมึกย่าง หมึกย่างตัวละ 60 ตัวใหญ่ นี่เป็นร้านน้ำ บะหมี่ บะหมี่ อ๋อ อันนี้เป็นผัดหมี่ 20 บาท ผัดมาม่า มักกะโรนีเส้นใหญ่นะครับ 20 ทุกกล่อง ร้านค้าก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ไม่เยอะมาก บางตานะครับ ร้านนี้ก็เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นปั้นสด เครื่องปั้นแบบนี้เลย ไก่แซ่บ ไก่แซ่บ ญี่ปุ่นก็มีนะเนี่ย 10 บาท
10 บาท 10 บาทเลยนะคะ
เป็นน้ำส้ม
น้ำ 10 บาทเลยจ้า
น้ำผลไม้ปั่น 10 บาทนะครับ นี่อะไร หมึก หมึกกรอบกรอบ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อร่อย
หมึกกรอบกรอบ หมึกกรอบกรอบ นี่ขายยังไงบ้างครับเนี่ย อ๋อ มีไซส์ ราคาตามนี้เลยทุกคน ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กแล้วชอบ
ครับ ซีฟู้ดครับ
อันนี้เป็นญี่ปุ่นใช่ไหมครับเนี่ย
ซอสญี่ปุ่นครับพี่ อร่อยพี่
อ๋อ อันนี้เป็นซอสญี่ปุ่น
10 บาทครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นซอสซีฟู้ดครับผม
อ๋อ เป็นซีฟู้ด ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มากครับพี่ เป็นหมึกไซส์ใหญ่ครับผม
อ๋อ กรอบ
เนื้อกรุบกรอบเด้งไม่เหนียวครับ รับประกันครับผม
ครับ รับประกัน เดี๋ยวแวะมาใหม่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ก็อีกหนึ่งร้านนะครับ ผัดหมี่ 20 20 เหมือนกัน นี่เป็นไข่ ไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องไม้ละ 25 บาทนะครับ เป็นฝรั่งทอด นี่ก็เป็นเกาลัดอีกแล้วนะ เกาลัดญี่ปุ่น เกาลัดญี่ปุ่น นี่คั่วร้อนๆแบบนี้เลย เห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นหอยทอดกระทะร้อน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เขาทำ ตอนนี้พี่เขายังไม่ทำนะครับ โอ้ย อันนี้อะไร กะละแม ปั้นสดๆแบบนี้เลย กวนกันแบบนี้เลยเนี่ย กวนสดๆ กระทะใหญ่ๆ นี่ ก็มีหลายรสนะ รสทุเรียน รสใบเตย รสข้าวเหนียวแดงนะครับ กะละแมด้วย อันนี้เป็นสายเปรี้ยวนะเนี่ย มะม่วงมะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวาน อันนี้เป็นร้านยำ ยำปู
เดินเร็วไหน
ตัวละ25 บาท ยั่วๆเลย ยำปูมะม่วง
ตัวร้อยจ้า
ก็เป็นร้านลูกชิ้น ลูกชิ้นหม้อไฟ หม้อไฟแบบนี้เลยเนี่ยทุกคน เอา นี่ไง ร้านหอยอ่ะ หอยใหญ่อ่ะ ตัวใหญ่จริงเนี่ยเห็นไหมเจ้าเนี้ย หอยใหญ่หอยใหญ่ ที่บ่าวนิพนธ์เคยรีวิวอ่ะ นี่ก็เป็นร้าน ผลไม้เคลือบเขาเรียกว่าอะไรนะหางฮูลูแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ เรามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็หอยทอดกระทะร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ สายขนมจีนมาเลย ขนมจีนน้ำยาป่านะแกงไตปลานะครับ แวะได้นั่งได้หอมมากน้ำยา นี่ก็ข้าวขาหมู อาหารตามสั่งนะครับทุกคน สำหรับงานนี้ก็จะมีจนถึงวันที่ 16 นะครับ กุมภาพันธ์เลยนะครับผม มี หมอลำด้วย นี่เป็น แซบอุบลส้มตำตำแซบอุบลนะครับ อ๋อมันสาขาเดียวกันนะทุกคน สาขาเดียวกันกับ ที่บ่าวนิพนธ์ไป ซื้อที่ตลาดนัดสุวรรณภูมิเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหางหมู หมูกรอบอบโอ่งนะครับหมูกรอบโอ่งน่ากินมากเลย เป็นชิ้นใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อครับผม ราคาตามนี้เลยนะครับผม ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ราคาเริ่มต้นที่80 บาทนะ80 100 120 140นะครับ อ๋อตอนนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็เพิ่งจะมาตั้งร้านกันนะทุกคน บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นเหมือนกันเฮ้ยไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอสนะครับ อ๋อ20 บาท20 บาทก๋วยเตี๋ยวแห้งคลุกซอส อันนี้ก็เป็นเนื้อย่างโคขุน
10 แถม 1 ครับ ลองกันได้
เนื้อย่างโคขุนลูกชิ้น ลูกชิ้นราดผักระเบิด อันนี้เป็นปู ตัวละ 20 บาท 20 บาท ยำให้ฟรีนะฮะเนี่ย ตัวใหญ่มาก ก็น่ากินเนี่ยนะ เป็นทะเลดอง ปู ปูแซลมอนดอง กุ้งนะครับ ดองซอสซีอิ๊ว ไปเป็นร้านไก่ ไก่ทอด อันนี้เป็นซูชินะครับ ซูชิ เสียงเพลงเราต้องรีบเดินนะทุกคนต้องขออภัยด้วย
จะไปหลอกทำไมอ่ะ ฉันจะเอาชื่อเสียงตัวเองไปหลอกทำไมอะคะ
อันนี้พริก เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรน้ำพริกน้ำพริก
อะไรนะ
น้ำพริกกุ้ง
จ้าพูดมาเลยค่ะ
น้ำพริก
มาเลยค่ะ
น้ำพริกกุ้ง อันนี้เป็นข้าวโพดอบเนย นี่เลยน่าทานมาก คืออะไรครับผม ไข่นกกระทา นี่เป็นยำนะครับผม ยำวุ้นเส้นราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทนะครับ แมลงทอด แมลงทอดเห็นไหม
โลเท่าไหร่
ร้านนี้พี่แกขายดีนะ พี่แกขายตามงานตลอดเลยนะ เคยกินร้านแกอยู่กับยำก็อร่อยอยู่ นี่ ไข่คกเขาเรียกว่าไข่อะไรนะแม่ ไข่นก ไข่นกคกใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นขนมเบื้อง ขนมเบื้องทุกคน โอ้ ชิ้นกรอบทอด น้ำ ตอนนี้แม่ค้าก็ทยอยเริ่มมาตั้งนะครับ นี่ก็เป็นไข่นกกระทา ขนมค้อน อ๋อ มีเครื่องเล่นด้วยนะทุกคน ปาโป่ง ปาเป้า ยิงปืน มีหมดเลยนะครับ มาเที่ยวงานกันได้นะทุกคน ใครอยากความแม่น ประลองความแม่นนะ ก็มาทดลองกันได้นี่ อ๋อ ฝั่งนี้ก็มีร้านขนมจีนเหมือนกัน โอ้ เอาครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมมาเที่ยวงานกันได้นะทุกคน งานจะมีจนถึงวันที่ 16 นะครับ กุมภาพันธ์ 2568 เลยนะผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ